โปเกมอนอยู่ไหน โปเกมอนอยู่ไหน ผมว่าเสียงเกมผมมันก็เบาแล้วนะ นะครับทุกคน เสียงเกมกูมันเบามาก เนี่ย อ่ะ เบาให้อีกแล้วกัน ดูด้วย ดูหลอดกูด้วย นะครับ ตอนนี้เกมกูแทบไม่มีเพลงแล้ว วันนี้เราจะมาสอนเล่นนิม
ชะอมที่แขกไม่ค่อยมีหนัง
เฟีย ไม่ใช่มึง อย่าลูตัน จะเอานิมเฟียนะครับ อุปกรณ์ที่นิมเฟียไซส์นะครับไซส์ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็น เชือดบลัส มีอะไรบ้างว่า เฮ้ย
ไม่เอาอะไรจอดหรืออะไร
เดี๋ยวผมต้องหาไอเทมก่อนนะว่า อันไหนนะ อันนี้นะครับ ไป Shopee เลย ซื้อมา อืม ซื้อมาเพื่อนิมเฟียของเรา แล้วก็อะไรอีกนะที่จำเป็น ที่นิมเฟียใส่อ่ะ เออ อืมขอไปดูแป๊บนึงนะว่ามันคืออะไร แป๊บนึง นึกได้แล้วครับน้องๆ มันก็คือแว่นกันแดดชิ้นที่สองของนิมเฟียของเรานี่เอง นิมเฟียผู้ใส่แว่นกันแดดสองอัน แบบหล่อเท่ แว่นกันแดดอันที่หนึ่ง แว่นกันแดดอันที่สอง ตีบวก เอาแค่เวลสิบก่อนแล้วกัน ถ้ามันไปได้นะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า ไม่พอ ไปช็อป ที่เดิมๆ เอาสัก สี่สิบอันแล้วกันไอ้ห้าสิบ ห้าสิบอัน ปิ้ง นะครับ แล้วเราก็จะไปอัปเกรดแว่นกันแดดของเราต่อ จะหมดแล้วโอ้กูต้องไปเบิกมาอีกแล้วสินะ เพิ่ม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 เอามาอีกห้าสิบอัน เสียไปอีกห้าร้อย อืม อืม ขึ้นทีเดียว เออ สวย อืม สวย พอดี นะครับ แล้วเราก็จะเอา นิมเฟีย ขึ้นหน้าหลัก ลบไปน้องนิมเฟียจะเดินครับ เข้าใจไหม เอ็กเบิร์น เนี่ยผมได้อยู่ข้างน้องนิมเฟียแล้ว ไหนๆก็แล้ว เราได้อยู่ข้างน้องนิมเฟียเราก็ต้องแต่งตัวดีๆหน่อยนะครับ ชุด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  น้องนิมเฟียชุดสีชมพูเอ้ยนี่ไงมีชุดสีชมพูพอดี ส่วนหมวก หัวนี่ไงหัวนี้แล้วกัน
โอ้อยู่เรื่อย มีตังหัวใครหมดเลย
ออมใส่เป็นอันนี้ กางเกงมีกางเกงชมพูไหมเนี่ย ไม่มีใส่กางเกงขายาว กูมีกางเกงขายาวไหม เออนี่มีอยู่ ถุงเท้าสีดำ รองเท้าสีแดงแล้วกัน อืมอืมนี่นะครับ โคตรเท่ไปกันน้องนิมเฟีย
สั่งเนี่ยตอนเนี้ยจะโอมใส่ใส่ตอนนี้
กดในรังเกฟ เจอกัน ทุกคนครับดูนะครับ ฮ่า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  ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เอาเอ็กเบิร์นไปเตะหน้ามันสักทีสิ เดี๋ยวมานะครับ ไม่ไหวแล้วนะ แย่งนิมเฟียไปได้ยังไง จะมารีวิวนิมเฟีย เปลี่ยนคลิปแล้ว จากรีวิวนิมเฟียเป็น เอาเอ็กเบิร์นมาเตะหน้ามัน เข้าใจไหม โปเกมอนอยู่ไหน Let's go น้องเอากระต่ายไปเตะหน้ามัน ขอไปกลาง ขอเอา กระต่ายไปเตะ หน้ามันหน่อยเหอะกูขอร้อง มันไส้เหลือเกิน อืม ฮึบ อืม เตะ นะครับ อันนี้เราจะเอาเอ็กเบิร์นไปเตะหน้ามัน ตอนนี้เราเป็นแค่แรบบิทธรรมดาอยู่ กูจะเอาเอ็กเบิร์นไปเตะหน้ามึงแน่ อ้าวเฮียกลัวของมาผิดนี่หว่าลืม ปกติถ้าเอากระต่ายป่านะครับผมต้องเอา ปกติถ้าเอากระต่ายมาผมจะไม่เอา ค้อนมานะ เพราะว่าผมจะเอานั้นมานะครับ เขาเรียกว่าอะไร ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เอาไว้ทำอะไรวะ หินนะครับพุชสโตน ใช่ เอาไป ใส่ให้เบิร์นนะ มันจะได้วิ่งเร็วๆ แล้วก็กลายเป็น I am the Flash นะครับ ไปดีกว่า อีกสามสิบกว่าวิเต่าจะเกิดนะครับ เตรียม มั้งนะ จำต้องให้ชัดเจนกัน อ่าอยากพ่นน้ำใส่กูกิน จะเท่สักหน่อยก็ไม่ได้ อืม โดนแย่งก็หมั่นไส้พอแล้ว ความแค้นรอบนี้จะแปรเปลี่ยนเป็นพลัง ดีเลยเกิดมาตรงนี้ อืมกำลังหมั่นไส้ คนที่มันแย่งนิมเฟีย <coughs> เราเลยนะว่าตอนนี้คือ แค้นมากๆนะครับ ไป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  พุ่งผ่านแล้วเตะอัดหน้า ได้เป็นเอ็กเบอร์แล้ว เอาไปที่หน้า เอาไปไฟที่หน้า ตายซะ ตายซะ เฮ้ย ทำไรวัยรุ่น แรงจัดนะครับ เตะทีหน้าสัน อย่าให้บอกใคร ฟุตบอล เฮ้ยนิดเดียว ขอชุดกันอ่าอ่าอืมนี่ไง เอาให้พัง บอกเลยเกมนี้คือโกรธมากนะครับ แบบกะจะมารีวิว อืมตัวใหม่ แต่ดัน มีคนมาตัดหน้าอ่า กูก็เลยต้องเอาเอ็กเบิร์นมาไล่เตะคีปปา ตามนั้นนะครับเต่าสำคัญกว่า อันนั้นอยู่แล้ว เฮ้ย แล้วพวกนิมเฟียกูไปทำอะไรวะน่ะ เพื่อนตีแต่อย่าลากมันมาได้ไหม ขอร้อง เอ็กเบิร์น เดี๋ยวมึงจะได้รู้ เดี๋ยวยูจะได้รู้ว่าเอ็กเบิร์นของไออ่ะ แข็งแกร่งมากๆ อืมชุดบอลไป เฮ้ย เอาวะ มีคนห้าว โอ้แต่ก็แรงอยู่นะไอ้นกเวนเนี่ย บินแรงๆระวังเป็นไก่ย่างนะเพื่อน โอเค เพื่อนสู้ๆนะเดี๋ยวไปคุมบนนะ อืมเป็นเอ็กเบิร์นครับ เอ็กเบิร์น คิดเอาเองดิกะจะเอานิมเฟียไป ขว้างหัวใจให้เขากับตอนนี้ต้องเอาเอ็กเบิร์นมาขว้างลูกไฟใส่หน้าคนอื่น เหนื่อย เลย คนปกติอืม ไหนๆก็แล้ว เฮ้ย ไอ้กิก้าที่มันอยู่เลนบนนี่มันเป็นโรคอะไรฮะ ฮะ ฮะฮะ ห้าวหรือไง หอยเป่าฮึ อืม โลตอมจะบินเข้าบ้านกู อย่าบินนะอย่าบินอย่าอย่าโฉบนะไอ้สัตว์ เฮ้ยมันโฉบแล้วมันโฉบแล้ว มันโฉบแล้วมันโฉบแล้ว มันโฉบแรงจัด ไอ้ปิกาจู ห้าวมากๆนะครับ เอาไปเลย หาแม็ก ไป อ่าอ่า อาบังชองชองมีปูปนี้มีบนเฮียแม่ประกอบ ผมว่านะเอ็กเบิร์น ulti แม่งเบาจัดเลยวะ ผมว่า ulti เอ็กเบิร์นอะมีข้อดีอย่างเดียว ทำให้วิ่ง ulti แล้วก็วิ่งนะครับ อืม มันดีอยู่ตรงนี้แหละ ulti เอ็กเบิร์นอะ ใช้วิ่งนะครับ อืมไอสี่นาที ไอเลล่ากูบ้าปะน่ะ โอ้โห กูจะไป เพื่อ ไม่น่าห้าวเลย แม่งเป็นกีก้าแล้ว ไม่นะ เป็นกีก้าแล้ว เอาแล้วนะครับกีก้าแม่งโหดมากนะ อือหือมันได้เต่า สาวต้องงอยละคอยอ้าย เต่างอย ผมตายมันน่าจะได้เวลเยอะกันอยู่นะ นะ เพราะว่าถ้าเราตายมันก็จะได้เวลนะอืม อืมโอ้โหขึ้นไปเตะอีหน้าสั่น ไอจะขยี้อยู่ให้แหลกคือ อืม นี่ไง เดี๋ยวจะได้รู้ ว่าเตะหน้าสั่นมันเป็นยังไง ไอ้ skill นั้นมันไม่ค่อยแรงนะ อ่าใช่ครับมันไม่ค่อยแรง แต่ไอ้นกเวนนี่มันแรง เลย ไอ้นกมันแรงนะนกแรงมาก ปิกาจูทำไมปิกาจูกูยืนนิ่ง ฮะปิกาจูกู ปิกาจูกูเป็นไร คำถามเดียวนะครับปิกาจูกูเป็นไร เหมือนพิกาจูเขาจะค้างนะ ช็อตเมื่อกี้ ไม่เป็นไร เราอาจจะนะครับ
บันไดก็หน้าหวาดเสียวอะ
เราอาจจะโดนเกมที่ก็ได้นะครับใครจะไปรู้ บอกเลยเกมนี้คือหมันไส้ แค้น อืมอืม ไม่ไง อืม เตะพันสี่เตะพันห้า ตัวอะไรทำได้มั่ง ฮึฮึ ฮึฮึฮึ นี่ไงเตะแม่งอืม ไอ้ พิกาจู
The final stretch. You're on fire!
ออมคาแม็ก มึงไม่สนใจทันเดอร์หน่อยแล้วเพื่อน มึงไม่สนใจทันเดอร์หน่อยเหรอ เฮ้ยทำจริง เอาจริงดิเพื่อน มึงไม่สนใจทันเดอร์กันเลยเหรอ
What a goal!
เรียบร้อย แม่งได้แน่ๆเลยสัตว์ กูต้องสนใจทันเดอร์วะ เฮ้ยเฮ้ยโอเคกูได้กูไปแล้ว
What a goal!
กีก้ามันทำอะไรวะน่ะ กูโดนกีก้าสิงไงเนี่ย เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวละ มันมุดดินนะครับ
You're on fire!
เฮ้ยมึงมีตั้ง
What a goal!
ห้าสิบอ่ะค่ะแม็กไปชูตรงนู้นดิ
What a goal!
อืมนั่นไง สวยนิมเฟีย อือหือ นิมเฟียก็สู้เอ็กเบิร์นไม่ได้ เอ็กเบิร์นแม่งเถื่อนจริงนะครับ ทุกคนดู skill หนึ่งนะหนึ่งสองสาม ตูม แทบจะตายนะครับโดนเตะทีนี้ก็แทบจะตาย สวยเหมือนนางเอกละคร
What a goal!
ไป หัวใจมันสั่นมันคอน อย่าบอกนะว่ากูเตะร่างเงามันเรียบร้อยสัตว์ เตะร่างเงามัน <laughs> ตามันไปล็อกร่างเงาอ่ะ
Five, four, three,
two
two,
one go
Time's up!
Time's up I win นะครับ ชัยชนะของข้ายังไงล่ะ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาตัวม้าตัวกระรอกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิวแน่ๆ ถ้ากูไม่โดนแย่งอะนะ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย